ไม่รู้จะไปไหนนะฮะไปกับผมแมนคอนเนอร์ก็ได้นะฮะชื่อนี้การันตีความพรีเมียมแน่นอนสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปไกลกว่านี้นะปัดขวาพาทัวร์เอาชัวร์ๆหน้าช่องมีทางเข้าสู่ครอบครัวให้เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนวันนี้จัดมาให้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ต้องคัดสรรเองนะสำหรับวันนี้ก็ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคู่แรกก็จะเป็นคู่ของอาร์เซนอลนะพบกับบอร์นมัธนะฮะสำหรับคู่นี้ผมขอไปที่อาร์เซนอลอยู่แล้วนะฮะแม้ทีมเยือนบอร์นมัธเองนะฮะค่อนข้างจะเป็นรองกว่าเยอะพอสมควรนะแต่ผลงานตลอดสี่เกมที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครเลยโดยการเป็นชนะหนึ่งนะฮะแล้วก็เสมอถึงสามเกมและค่อนข้างเคี้ยวยากพอตัวเหมือนกันนะฮะก็เชื่อว่าจะขอยื้อสุดใจและประกอบกับเจ้าบ้านอาร์เซนอลเองกำลังขบเคี้ยวดุเดือดกับ เป เอส เอ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยซึ่งเลกแรกก็แพ้คาบ้านมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฉะนั้นแล้วเลกที่สองนี้พวกเขาจำเป็นจะต้องเน้นหลายเท่าเลยนะฮะแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์ที่กุนซือมิเกลอาร์เตต้านะฮะจะ rotation เพื่อรักษาความสดและสภาพความพร้อมของทีมที่สมบูรณ์ที่สุดให้มากที่สุดนะฮะและมีโอกาสที่จะเล่น play safe ซึ่งออกมาก็อาจจะไม่ถูกใจแฟนๆสักเท่าไหร่นะแต่ก็เชื่อว่าไม่มีใครโกรธลงแน่นอนนะฮะจึงไม่แปลกที่ rate เปิดมาจะแค่นี้นะทั้งๆที่น่าจะทะลุหนึ่งเม็ดไปซะด้วยซ้ำนะเมื่อพิจารณาจากหน้าสื่อกับภาพรวมต่างๆแนะนำว่าอยู่รองลุ้นสองมุมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะแต่ผมแฟนอาร์เซนอลไงฮะจึงขอไปที่อาร์เซนอลแล้วกันแต่ไม่ต้องตามก็ได้นะฮะสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ถัดไปนะไปดูกันที่สตาร์บุ๊กนะฮะกับปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับคู่นี้ผมขอไปที่สตาร์บุ๊กแล้วกันนะเจ้าถิ่นสตาร์บุ๊กฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะสามและเสมอสองเกมด้วยกันนัดล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านเอาชนะแซงเอเตียนมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนทีมเยือน เป เอส เอ เองฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกก็ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมด้วยกันโดยเกมนัดล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านแพ้กับนิชมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามนะ rate เปิดออกมาเสมอแม้ว่าชื่อชั้นของทีมเยือน เป เอส เอ จะดูเหนือกว่าก็จริงแต่การที่พวกเขาได้แชมป์ลีกแน่นอนแล้วนะฮะแถมมีโปรแกรมแชมเปี้ยนลีกรออยู่อีกนะฮะน่าจะทำให้พวกเขา rotation นักเตะพอสมควรขณะที่เจ้าถิ่นอย่างสตาร์บุ๊กนะฮะยังต้องการคะแนนเพื่อทำอันดับไปเล่นในบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าอยู่นะฮะวันนี้เลยแนะนำว่าเชียร์เจ้าถิ่นอย่างสตาร์บุ๊กดีกว่านะฮะส่วนคู่สุดท้ายนะไปดูกันที่เลนเซ่กับนาโปลีคู่นี้ผมขอไปที่นาโปลีการันตีแน่นอนนะฮะนาโปลีเองต้องการสามแต้มเพื่อขยับเข้าใกล้แชมป์นะฟอร์มพวกเขาดีอย่างต่อเนื่องชนะสามนัดติดแล้วไม่เสียประตูเลยนะแม้ว่าทีมจะมีปัญหาในการเล่นไปบ้างนะแต่ไม่น่ากระทบอะไรเยอะนะขณะที่เลนเซ่เองผลงานไม่ค่อยดีนะห้านัดหลังแพ้ไปถึงสามเก็บได้แค่สองแต้มเท่านั้นแม้ว่าเจ้าบ้านจะต้องการคะแนนเพื่อลุ้นอยู่รอดนะฮะแต่นาโปลีชั่วโมงนี้แกร่งจริงๆนะฮะเกมนี้มองว่ายังดีกว่านะฮะถ้านาโปลีจะบุกมาเก็บชัยได้นะฮะเกมนี้ขอไปนาโปลีแล้วกันนะฮะการันตีได้เลยเชื่อก็ตามอยากถามก็คอมเมนต์อยากได้ตัวเน้นก็หน้าโปรไฟล์หรืออยากอยู่สบายก็ตามมาที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลยรับรองเลยว่าจะถูกใจนะเพราะว่าในบ้านเขียวของพวกเราก็จะมีตัวเน้นมีตัว วี มีตัวชุดให้และมีอินฟูชั้นนำคอยให้คำแนะนำดีๆอีกมากมายเพียงแอด เอ็ม บี สิบเก้า แล้วตามมาที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลยบอกได้เลยนะว่าจะถูกใจแน่นอนเพราะว่าในบ้านเขียวของพวกเราการันตีให้ทุกตัวนะฮะและยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ